ค่ะ
รอแป๊บนึง
เอาเรื่องละครก่อนได้ไหมอ่ะโอเค
ได้พี่ปิ๊กโอเค
พี่ป๊อกค่ะ
ชอบเลย
ถอดแว่นไม่ได้ขอโทษทีนะคะหน้าหน้าเป็นรอยเป็นรอย
ไม่เป็นไร อ๋อไปเราแว่น
อ๋อ
แว่นเออ
แล้วโอเคพี่ป๊อกค่ะกับละครเรื่องเมืองลับแลเป็นการกลับมาร่วมงานกับคุณสามี
ใช
ในรอบกี่ปีคะพี่ป๊อก
่ โอ้ก็เกือบสิบค่ะเพราะว่า ล่าสุดตอนนู้นเล่นเรื่องเด็กชายในเงากันแต่ว่าก็เล่นด้วยกันนิดเดียวเพราะว่าพี่ตั๊กเล่นเป็นสามีที่สับสูญมาเรื่องนี้ก็เจอกันช่วงท้ายเรื่อง
อ๋อ อ่าฮะ
ดราม่า
อ่า
เข้มข้น ดี
เป็นยังไงบ้างคะพอได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้มันเขินๆเก่งๆหรือว่าชิวๆ
มันมีเรื่องให้เขินด้วย
อ่า
ตรงที่มันต้องมีบทเอ่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบ เอ่อเป็นสัมผัสที่คุ้นเคยค่ะแต่ในบริบทที่ต่างไป มันก็เลยทำให้เราเขิน
แต่ทางก็เขินเหมือนกัน
มันเขินจริงๆนะถ้าเกิดไอ้ตอนที่หน้าเซตอันนั้นนะมัน
เออ
อ่า
ก็บอกแล้วว่ามันมันบริบทมันต่างไปค่ะแต่ว่ามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะมันก็ไม่น่าเขินหรือเปล่าว่าเป็นมืออาชีพเป็นขนาดนี้แล้วแต่ว่าเป็นเพราะว่าเป็นสามีเราอะไรเราถึงเขินถ้าเป็นคนอื่นเราจะเฉยๆใช่คนมันส่งเขินมาก
บทมันส่งให้ยิ่งต้องเขินด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรที่ไม่เคยทำกันในชีวิตจริงก็เลยเขิน
มันเคยทำแต่ว่าหมายถึงว่าเรา เราไม่เคยทำในบริบทนี้
อ่า
อ่า
พี่ร็อกกับพี่ดาวไม่มีไม่ไม่มีปัญหากับการแสดงความรักในที่สาธารณะ
ครับ
เพียงแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวเราอะ
เออ
ใช่ป่ะอ่านนึกเอาเนี่ยมันเป็นสัมผัส
อ่าอ่าเข้าใจ
อ่านนี้แต่บริบทมันต่างไปเพราะว่าพี่ตั๊กเป็นหลวงมิตรพี่บ๊อกเป็นแม่เมืองด้วยสถานภาพมันมันไม่ใช่ป๊อกกับตั๊ก
อ่า
อ่า
มันก็เลยเขิน
อ่า
แต่อย่างตอนที่เขาติดต่อมาเราเลยเขามีพูดคุยกันว่าเฮ้ยฉันจะรับเรื่องนี้ด้วยกับเธอนะอะไรอย่างนี้มีไหม
อ๋อไม่ก็คือบอกบอกบอกค่ะเพราะว่าพี่ตั๊กเป็นตัวละครที่เข้ามาท้ายๆเรื่อง พี่ตั๊กก็จะบอกว่าอ้าตกลงไปเล่นนะว่าเอาโอเคดีจังดีที่เป็นพี่ตั๊กค่ะเพราะว่า ช่วยเสริมกัน
เออ
ได้มากจริง
ก็เหมือนกับได้มาเจอกันแวบๆอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช
นี่มันแค่เจอกันแวบๆแบบรู้สึกว่าอ่ะแล้วจะมีสักเรื่องไหมคะที่จะเต็มเต็มด้วยกันเลยอย่างเงี้ย
่ ถ้าเผื่อมีติดต่อมาก็ยินดีมากค่ะ
คือเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นสามีภรรยาที่จริงเราจะมาเล่นกันมันจะดูแบบยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อไม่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 ได้มีอ่า
แบบแบบนั้น
ไม่ได้มีคุณธรรมอะไร
ช็อต
อ๋อเหรอโอเคไม่ได้อ่าไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดค่ะเปิดกว้างเสมอ
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครมาจีบให้เล่นด้วยกันเลยจริงๆค่ะพี่
เคยเคยเล่นแล้วค่ะเคยเล่นแล้วแต่ว่าคือมันเล่นแบบ ด้วยบทมันมันจำเป็นที่จะต้องจากกันเพราะว่าเขาเป็นสามีที่ตายหายหายตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่เล่นเต็มๆยาวๆเนี่ยไม่มี
ยังค่ะยังยังยังไม่มีโอกาส
ต่อได้
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาหมอก็อยากจะเล่นค่ะ
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่คุณไปเจอกับตัวลูกของคุณคุณเอมี่หลายคนบ่อกว่านี่แหละวงโคจรที่ถูกต้องแล้วตัวแม่ตัวลูก
ใช ดีใจที่ได้เจอน้องสักทีค่ะเพราะว่าน้องน่ารักมากแล้วเราก็ยังไม่เคยรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวทั้งคู่นะคะทั้งซีทั้งเอมมี่แล้วปรากฏว่าพอมาเจอแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า
อ่า
เออเขามี อะไรบางอย่างที่เหมือนกับเราตอนเด็ก
อ่
เคมี
ๆเคมีด้วย
าเหมือนเหมือนเห็นตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันเห็นตัวเองตอนเด็กๆด้วยค่ะแล้วก็น้องก็รับฟังอยากรับอยากรับฟังในสิ่งที่เราอยากจะบอก
อ่า
น้องก็จะถามถามถามทัศนคติหรือว่าเรื่องวิธีการทำงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่า ที่ผ่านมาได้ติดตามการสร้างเรื่อง <laughs> หรือผลงานของเขาไหมคะใน ในความแบบว่า
ในเรื่องของประดื่มประดิ้ง
drink drink เก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเคยทราบมาเพราะว่ามีคนบอกว่าเออต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพอเราเจอกันอ่ะเราก็จับมือกันแล้วบอกว่ามันไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆนะ <laughs> ว่า มันไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อ่า
เราเป็นคนชอบดื่มแบบมีกาลเทศะ
อ่า
มันไม่ได้หมายความว่าพอบอกว่าเป็นคนดื่มไหมพอเราบอกว่าเราดื่ม คนก็ไปตีเหมาว่าเราดื่มยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอเจอหน้าจะต้องแบบเออดื่มแล้วแบบมันไม่ใช่คนชอบคนชอบไปเหมารวมเราก็เลยจับมือกันแล้วบอกว่า
อ่า
เวลาเราเล่นเราเล่นเต็มที่เวลาเราทำงานเราก็ทำเต็มที่เราเป็นคนที่สุดในทุกเรื่อง
อ่า อ่า
พี่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นพี่ก็จะไม่แคร์นะเพราะว่า เวลาทำงานพี่ก็เต็มร้อยแล้วคนเห็นพี่ทำงานก็จะเห็นว่าพี่
อ่า
สู้สุดใจ
อ่า
แต่ถ้าเวลาเราเล่นเราก็ขอสู้สุดใจเช่นกัน
อ่า เวลาคนมาแซวบอกว่าโอ้โหตัวมัมกับตัวลูกมาเจอกันอยากจะเห็นช็อตที่ drink ด้วยกันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เก่งกันขนาดนั้นเอาเข้าจริงนะเราทั้งคู่ไม่ได้เก่งกันขนาดนั้นค่ะแค่เป็นคนที่แบบเจอนะแล้วก็จีบจีบแล้วก็เออคุยกัน
อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าแหมตั้งหน้าตั้งตาแบบ อ่า
มาดวลกันนี้
ชิง ชิงถ้วยเอ่ออะไรอย่างนั้นหรอก็ไม่ใช่
เออ
มีคอนเทนต์อะไร
น่ารักน่ารักไหมอย่างนี้ที่หลายคนจะรอดู
ก็ไม่ได้คอนเทนต์ค่ะก็เป็นการพูดคุยในรายการคุยกันแล้วก็ จะบอกว่ามันคือคอนเทนต์ไหมพี่ไม่ทราบว่า อะไรมันคือคอนเทนต์นะคะ
หลายคนก็อยากเห็นเนี่ยแบบ moment ที่แบบดูซิว่าอยู่ด้วยกันแล้วจะเมาส์มอยสนุกกันขนาดไหนอะไรอย่างนี้
บางเรื่องเราก็ออกสื่อไม่ได้หมายถึงเรื่องที่เราเมาส์ว่ามันออกสื่อไม่ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวซะจนแบบ
อ่า
แต่ว่ามันก็มีหลายเรื่องที่น่ารักน่ารักแต่ว่าคิดว่า คุยกับซีกับเอมมี่แล้วก็พี่ตั๊กแล้วบอกว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งเดียวที่เราจะเจอกัน
อ่า
แสดงว่านัดครั้งหน้ามีแล้วเนี่ย
มีแน่นอนค่ะ
อ่าแล้วเหมือนจริงๆทั้งซีและเอมมี่เองก็เหมือนก็นับถือแล้วก็ปลื้มตัว่พี่ป๊อกอยู่แล้ว
ใช นะน้องน่ารักมากก็เลยว่าเออซีเขาเคยทำงานกับพี่ตั๊กอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพี่วอกไม่เคยเจอ
อ่า ก็คือเป็นมิตรภาพใหม่ๆดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
ใช่พี่วอกรู้สึกว่ามันน่ารักมากที่พอเรารู้จักกันแบบผ่านสื่อมามานานมากแล้วแล้วพอวันหนึ่งเราได้เจอแล้วเราก็ดีใจจังเลยที่ได้รู้จักกัน
อ่า อ่า
อืม
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนเดี๋ยว